เบิร์นยางรอแล้ว <laughs> สี่สาม เปิดแล้วโอ้โหโดนเบียดว่ะคุณผู้ชม อ้าว เอ้ยเบ ยังไง ยังไง มาแล้ว มาแล้ว โอเคมา รอบสองรอบสอง รอบแรก ไม่รู้จะเอาลงหรือเปล่า รอดูเอาแล้วกันนะฮะ เออ ไป มุมไหนดีคุณผู้ชม เดี๋ยวเราเล่นหลายๆมุมกันแล้วกันนะครับ ขอมุมนี้ก่อน ออกจากบขสมุมนี้ก็ได้นะ จริงๆ ผมว่าในเมืองต้องมุมนี้ว่ะ มุมนี้เข้าว่ะ เนี่ย นี่มันก็จะมืดแล้วนะ เออ รอบแรกเดี๋ยวผมตัดมาให้ดูตอน นี่ดีกว่า ตัดให้ดูตอนต้นคลิปก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวใส่มาให้ดู แต่อาจจะไม่เอาลงทั้งหมดนะ รอบรอบสองน่าจะเอาลงทั้งหมดอยู่ คือรอบแรกแม่งเละอะ <laughs> รอบนี้อัดขับดีหน่อยรอบนี้ ฝนตกแรงมากครับตอนนี้ คือแม่งเป็นหิมะเลยไหมเนี่ย เพื่อนบอกว่ากลับมาเริ่มใหม่บขสนี้นะครับ แสดงว่ามันจะไล่กลับทางเก่านะ แต่ผมขอเบาเสียงหน่อยแล้วกัน ผมรู้สึกว่าเสียงมันดังมากเลยคุณผู้ชม โอเคเนาะ อ่ะ ประมาณนี้กันแล้วกันเนาะ ไม่รู้ว่าดังหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าดังก็ขออภัย สามารถกดเข้าไปดูได้เลย วนปะวะเนี่ย เจอปั๊ม เหมือนจะเจอปั๊มนะครับ ตอนนี้ เข้าเข้าเกียร์หนึ่งกัน เกียร์สองกันอะ เติมเลยเหรอ ไม่เติมก็ถึงมั้งคุณผู้ชม ไม่เติมก็ถึง เชื่อผมดิ จะไปเติมน้ำมันให้มันเปลืองตังค์ทำไม ไป ไปกันดีกว่า ไปไป วิ่งเกียร์สามเก้าสิบ วิ่งเกียร์สี่ดีกว่าชิวๆจะได้ไม่กินน้ำมัน ไม่รู้ว่าจะกลับกันถูกหรือเปล่านะ เพื่อนๆผมเนี่ย มั่วไปเลย เดี๋ยวก็ออกนอกเมืองแล้วออกนอกเมืองก็วิ่งยาวฮะ <laughs> เป็นการแบบ มั่วทางที่แบบ คือเพื่อนผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเกม เพิ่งจะโหลดเกมนี้มาวันนี้นะฮะ ก็ เอาง่ายๆว่ามันไม่รู้ทางนั่นแหละ แต่ผมก็ให้มันนำนะ เพราะผมจะอัดคลิปเอาบรรยากาศไง เฮ้ย แม่งโหลดแมป ทางตัน มาแล้วผมนำเองดีกว่ามา ผมรับประกันว่าผมต้องพาเพื่อนผมไปให้ถึงเส้นชัยให้ได้นะฮะ ไอ้เหี้ย <laughs> จบละ ทางตันนะคุณผู้ชม ขึ้นสะพานขึ้นสะพาน ขึ้นสะพานขึ้นสะพาน ถอยมาถอยมา ขึ้นไหม เพิ่มเสียงกัน ตอนนี้เหลือสามสามแล้วอะไม่รู้ทันหรือเปล่านะ ทันดิ <laughs> พูดไปอย่างดิบดี <laughs> สอโล สอรี่ ขอโทษ <laughs> ผมนึกว่าขึ้นสะพานแล้วมันจะออกเว้ย เฉียเอ้ย <laughs> สอรี่ ไม่รู้ เกือบชน เกือบชน จริงอ่ะ Nope. โอ้ เอ็ม จี โอ้เหี้ย วนมาที่เดิมคุณผู้ชม โอ้ หมดหวัง ไป ขวาขวา ตามมาเลย สุดทาง สุดทางเลี้ยวซ้าย ขวา ไอ้เหี้ย จบแล้วโธ่ จะรอดหรือไม่จะรอดหรือจะล่วง ช่วยอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ไลค์เยอะเราอาจจะรอดจากที่นี่ก็ได้นะแม่งไม่เกี่ยว
Dimulai dari angka nol ya.
อืมมันพูดอะไรของมันวะเนี่ย เพื่อนผมแม่งไปหมดแล้ว ไม่ไม่รอเลย ได้ฮะได้ครับได้ซิ่งเลยเรา เฮ้ยอย่าบอกว่าออกได้ อ้าว แมป เฮียนี่มันมีทาง แมปจุดๆนี่มัน มีทางออกไหมวะ แม่ง เวลาก็จะหมด หรือเกมมันปิดหรือว่าเกมมันปิดทางวะคุณผู้ชม เฮ้ยก็ไม่แน่นะ โอ้ไม่ไหวว่ะคุณผู้ชม โอ้โหเพื่อนๆผมก็ไม่ไหวกันแล้วนะฮะ เออ โอเคโอเค โอ้ยไม่เป็นไรครับก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกกำลังใจนะถึงผมจะไม่สามารถไปถึงจุดหมายได้นะครับก็โอเค สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะคือมันผมว่ามันน่าจะปิดทางมากกว่านะสำหรับใครที่รู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ อ่าอันนี้สำหรับผู้รู้นะครับผมใครที่รู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะว่า มันมีทางออกไหมนะแต่ผมว่าอาจจะเป็นเหมือนที่ผมพูดอะมันปิดทางนะฮะ โอเคงั้นคลิปนี้ก็สวัสดีครับไว้เจอกันคลิปหน้าบาย เปิดไฟฉุกเฉินกัน นี่ อี พี หน้าแต่งจัดเต็มเลย